สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะวันนี้พี่หมอดรคาก็ต้องบอกว่าวันนี้เอาเรื่องของความเร็วมา แล้วประหยัดน้ำมันด้วย ใครที่ใช้รถนะครับที่เป็นรถกระบะอเนกประสงค์นั้น ถ้ามีบรรทุกหรือว่าอยากจะใช้ความเร็วเสี่ยอ้ำเขาจัดให้เลยครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของอัตราทดของเฟืองนั้น หายากมาก คนที่ทำได้แบบนี้ มีอยู่คนเดียวครับเสี่ยอ้ำ ซี แอล อะไหล่ยนต์ครับสวัสดีครับเสี่ยอ้ำครับโอ้โห
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่วันนี้จัดมาให้ที่ต้องบอกว่าพี่หมอดรคาชอบมากอ่ะ
ก็คือ รถรถปิกอัพอ่ะอ่าใช่คือรถปิกอัพอ่ะบางทีรุ่นเก่าๆแต่บางบางคนเขาไปแต่งเครื่องมาแต่อ่าแต่เกียร์เขาไม่ได้แต่งเพราะเขาไม่มีเฟืองเกียร์เราก็เลยจัดเฟืองเกียร์ขึ้นมา
อธิบายให้ฟังหน่อย อ่ะ ครับ อ่า ไปแต่งเครื่อง อ่า อันนี้เป็นเฟืองเกียร์
อ่าเฟืองเกียร์ทำให้รถรถที่เขาแต่งพวกดันรางพวกไอไปใส่เทอร์โบมาเพิ่ม
อ่า อ่า ใส่เทอร์โบเพิ่มอ่าพวกนี้
อ่าพวกเนี้ยแต่เกียร์มันไม่ไปจานเดินไม่ไปเราก็มีอัตราทดทุกอย่างเอามาให้อ่ะอย่าง
เกียร์เฟืองท้ายเลย
อ่าอย่างอ่าเอาตัวนี้ก่อนเลยนะ D-Max โอ
อ่า อ่ะยกตัวอย่าง
เอส เขาเรียกรอบ โอ เอส
อีซูซุนี่ตัวลงสนามแข่งเลยเนี่ย
อ่า D-Max Common Rail
อ่า
เกียร์ใหญ่ โอ เอส ก็คือตัวนี้ผมแก้มาเป็นรูปรุ่นรอบหลังถนนวิ่งหลังถนน เขาวิ่งวิ่งหลังถนนเอาวิ่งชิวๆแต่เร็วกว่าเกียร์เดิม
วิ่งหลังถนนอ่าอ่า อ่าฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายอัตราทดให้นะ
ครับ อ่า
เกียร์เดิมไอตัวราวล่างเนี่ยมันจะทำมา สิบเก้า ยี่สิบห้า สามสิบสอง สี่สิบสี่
โอ้โห
ผมก็เลยแก้เป็น สิบ สิบ
อืม
สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า นะไปเกียร์สี่อันเดิมมันจะอ่ายี่สิบหกฟันผมแก้มาเป็นยี่สิบสามฟันนะครับอย่างเกียร์หนึ่งอันเดิมมันจะสี่สิบห้า
โอ้
สี่สิบห้าฟันนะผมผมแก้มาเหลือยี่สิบเจ็ดฟันเกียร์สองมันเริ่มสามสิบสี่ผมแก้มาเหลือยี่สิบสี่เกียร์สามเกียร์สามอันเดิมยี่สิบเจ็ดผมแก้มาเหลือยี่สิบสองเกียร์ห้าเดิมเดิมเดิมติดรถมาจะยี่สิบสี่
ครับ อืม ครับ
สี่สิบเก้าผมแก้มาเป็นยี่สิบห้า สี่สิบเอ็ดอาจจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมแก้มาอย่างนี้ก็คือ
อ่ะ
เกียร์หนึ่งก็จะออกตัวเร็วขึ้นจากเดิมอัตราทดเดิมมันจะสี่หาน้ำมันมันจะสี่ผมแก้เหลือ
ครับ
สามจุดสี่ อันเดิมของเกียร์สองมันจะ สองจุดสาม ผมแก้มาเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดแปด เกียร์สามเดิมมันจะเป็น หนึ่งจุดสี่สาม ผมแก้มา หนึ่งจุดสองหก สองหก
ครับ
อย่างเกียร์ห้าเดิมเดิมออกจากห้ามา ศูนย์จุดแปดสาม ผมแก้มาเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ก็กลับกลายเป็นว่ามันจะเร็วขึ้นทุกเกียร์เลยนะประมาณค่าเฉลี่ยก็ประมาณ
อืม อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
รอบเครื่องก็จะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเลย
ถูกต้องรอบเครื่องลดลงแต่ความเร็วเพิ่มขึ้น
อ่า อ่า
อ่าสำหรับพวกที่รถแต่งพวก D-Max เขาเร็วรถรอบวิ่งหลังถนนตัวนี้
ไม่ต้องกลัวรอบเหลือของเครื่องยนต์
ปล่อยไหลเลยปล่อยไหลเลยตัวนี้
โอ้ย ขายดีไหม
ขายดีมากชุดชุดละ หนึ่งหมื่น บาท
ตอนนี้
ครบเซตเลยนะห้าเกียร์เลย
อ่า ทั้งหมดเลยนะ
หนึ่งหมื่น บาท
แล้วสูตรนี้
ผมเป็นคนคิดเอง ตัวนี้ลิขสิทธิ์ของผมเลยตัวนี้ผมคิดเอง
ลิขสิทธิ์ของเสี่ยอ้ำเอง
คิดเองฮะ
แล้วเห็นบอกว่าลูกน้องบอกว่าขายโคตรดีเลยตอนนี้
ครับทุกวันออกทุกวันเฟืองท้าย ดี แม็ก คอมเร็วอัตราทดเดิมมันจะเป็นส่วนใหญ่ไป
อ่า
สามจุดเก้า สามจุดห้า ผมก็เลยแก้มาเป็นอัตราทด สามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ก็คือเดือยหมู
อืม
สิบสาม ฟัน
อ่า
จานใบสี สี่สิบ ฟัน
อ่า
เวลาหารอัตราทดนะเอาจานเดือยหมูหารด้วยจานเดือยหมูจานสี่สิบ
เออ
ก็เอาเครื่องคิดเลขคุณตั้ง สี่สิบ หารด้วย สิบสาม มันจะออกมาเป็นอัตราทด สามจุดศูนย์
โอ้โหนี่บอกสูตรให้ด้วย
นะง่ายๆ อ่าอันนี้อันนี้ง่ายๆอ่านี่
อ่า
ดี แม็ก แต่ไล่ไล่ไปมีมีทุกทุกอัตราทดนะ
อืม
สามจุดศูนย์ สามจุดสาม สามจุดห้า ผมมีขายหมด
ไม่ได้มีแค่นี้
นะสามจุดเจ็ด มีมีหมด
อ่าแล้วแต่ต้องการอะไร
สามจุดเก้า สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสามผมมีทุกเบอร์นะโทรมาเช็คได้นะอันตัวนี้
อืม ครับ
มิตซูไซโคน มิตซูไซโคน่อัตราทดผมก็มีตั้งแต่
อาตัวรถ
สามจุดเก้า สามจุดเจ็ด สามจุดห้า นะอัตราทดลดเดิมๆของคุณจะเป็น สี่จุดสอง คุณจะลดลงมาเบาๆหน่อยก็ สามจุดเก้า แต่ถ้าคุณแต่งมาเต็มข้อเลยก็ สามจุดห้า ไปนะครับเฟืองเกียร์ โอ เอส ก็มีนะฮะแต่ผมไม่ได้มาโชว์เฟืองเกียร์ โอ เอส ผมมีทุกรุ่นนะไมตี้บิ๊กเอ็มมังกรไซโคนสตาร์ด้า ดีแม็ก วีโก้ สองพันห้า วีโก้ สามพัน ผมคิดทำขึ้นมาเรียบร้อยละนะครับ
อ๋ออ่ะต่อไป
อ่าจานเดือยไฮลัก ไฮลักก็คือตระกูลโตโยต้าอ่าบางคนก็อยากจะปล่อยหลายเกียร์ห้าก็ใส่เกียร์ห้าของ
อ้าว โตโยต้าไฮลัก
ดี โฟร์ ดี เข้าไปเฟืองยี่สิบสาม
อืม
สี่สิบแปด เอาเกียร์ห้าเดิมคุณออกนะแล้วก็ใส่จานเดือยอัตราทด สามจุดเจ็ด ก็ได้ สามจุดเก้า ก็ได้นะ สามจุดห้า ก็ได้เราก็มีหน้าแปลนขายให้คุณอยากจะใส่จานเดือยวีโก้ก็ผมก็มีหน้าแปลนกะให้ตัวละสี่ร้อยบาทจานเดือยพวกนี้ก็ชุดละ สองพันห้าร้อย บาทอย่าง ดี แม็ก คอม เนี้ย สามพัน บาทอย่างพวกมิตซูสตาร์ด้าชุดละ สองพันสองร้อย ครับ
อ่า
ชุดเกียร์ห้า ดี โฟร์ ดี ชุดละ หนึ่งพันหกร้อย บาท นะครับ
อ๋อ
อันนี้ชุดชุดเกียร์ห้า
เหรอ
ที เอฟ อาร์ สองพันห้าร้อย ที เอฟอาร์ดีแม็ก Direct เกียร์เล็กอ่าอย่างเงี้ยยี่สิบสี่
ยูสุ ทีเอฟอาร์ อืม
สี่สิบเก้า เฟืองมานะก็อัตราทดก็จะลดลงมาประมาณ
ฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ความเร็วเพิ่มขึ้นรอบเครื่องลดลงมา
ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะฮะชุดหนึ่งหนึ่งพันสองร้อย
ก็เน้นประหยัดน้ำมันเลยตัวนี้
บาทนะแล้วคุณก็มาทดจานเดือยเอาคือบางคนเขาไม่อยากจะเสียทุนทรัพย์เพิ่มไม่อยากจะเปลี่ยน
อ่า
โอ เอส มาเพิ่มชุดละ
อืม
หนึ่งหมื่น ก็เปลี่ยนแค่เกียร์ห้า หนึ่งพันสองร้อย บาทมันก็ห้า
อ่า
ห้าไหลแต่ห้าไหลอย่างเดียวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปกติแต่ไปไปไปห้าไหล
เขาต้องการอยู่แล้วตรงนั้นน่ะจุดอืม
อ่าครับผมแต่ถ้าจะเอาเร็วห้าเกียร์เลยก็เฟือง โอ เอส ไปเลย
โอ เอส ไปเลย
ครับผม
โอ้โหนี่
นะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาทาง ซี แอล อะไหล่ยนต์นะครับ inbox มา
ครับ
ซี แอล อะไหล่ยนต์นะฮะทางร้านไม่มี inbox หาลูกค้านะคุณ inbox เข้ามาเองแล้วก็ ไลน์ แอท ซี แอล ขีดชาลี นะครับเบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า ห้า เจ็ด สอง สอง ถึง สาม นะครับ
โอ้โหนี่แหละครับคือเหล็กเหล็กอะไรพวกนี้ที่พี่หมอดูนะครับมาตรฐานนะครับ
ครับ ครับผม
ไม่ใช่เหล็กโนเนมนะครับเหล็กนี่ต้องบอกว่าเป็นเหล็กที่ไม่มีสนิมเลยแถมเคลือบไว้เรียบร้อย
ครับผม ครับเหล็ก forging หมด forging หมดงานผมใช้
อ๋อ
forging หมด
โอ้โหงานต้องบอกว่า
ครับเฟืองเกียร์นี่ทำทำอ่อนไม่ได้มันแตก
อ่า
ครับผม
เหนียวแน่นอนนะครับแล้วมีรับประกันไหมเนี่ย
ครับผม รับประกันให้หกเดือนครับ
หกเดือนด้วยโอ้โหเอาละครับรถใครนะครับที่เป็นรถอเนกประสงค์รถกระบะ
ครับผม
ติดต่อเสี่ยอ้ำได้เลยครับซีแอลอะไหล่ยนต์ที่เสี่ยอ้ำบอก
ครับผม
inbox เข้ามาเลย
ครับ
รับรองว่ารถของคุณประหยัดน้ำมันแล้ววิ่งดีอีก
ครับผม
นะครับแล้วโคตรถูกเลย
ครับ
ราคานี้โทรเข้ามาครับรับรองว่าได้ของดีไปใช้แน่นอนสุดยอดครับ
ครับ